อันนี้นะครับ เป็น ตำซั่วที่แม่ซื้อมาให้นะ
ค่ะ
แม่คงลืมไปแล้วว่า
ว่าอะไรคะ
วันนี้เป็นคนกรุงเทพไปแล้วนะฮะ ดูปากเนียงนะ เผ็ดมากครับ
อันนั้นซึ้งที่ได้กินข้าวร่วมกันเหรอคะ
อืม ใช่ครับ แล้วก็อันนี้ เป็นลาบเป็ดนะฮะ
รสชาติเป็นไงคะ
โอเคครับไม่ไม่เผ็ดมาก
เห็นมากนะคะ
ใช่
อันนี้
ครับได้ก็ นี่เป็นต้มแซ่บฮะ
แซ่บมากไหมคะ
แซ่บครับอันนี้
อืมพริกนอนมาเลยนะคะ
น่ากินฮะ กระดูกอ่อนอืมอะไรอะไรเนี้ย
อืม โอเคค่ะ
อืมแล้วก็อันนี้
เลอะเทอะไปหมด อืม
อันนี้
ตับข้าวโพดนะ
ทางข้าวโพดดูสีแล้วก็ น่ากลัว ก็ข้าวเหนียวสองถุงครับวันนี้
ขอสู้ไปที่จานเด็ดนิดนึงนะคะ ไม่เผ็ดเลย
น้ำหูน้ำตาไหลฮะ เผ็ดมาก